ได้อุปกรณ์ชิ้นหนึ่งครับ สวัสดีครับ รีวิว ของ by กิตติครับ วันนี้จะรีวิวอุปกรณ์ปอกสับปะรด ได้มาชิ้นหนึ่ง มันมีสองช่วงนะ มีตัวนี้นะ มีสองช่วง นี่ อันนี้ก็จับ อันนี้ตัวตัด นี่ก็จับตัวตัด วิธีการสับสวมนี้ มันมีตัวล็อกอยู่นะ วิธีการใช้งานครับ ก็บอกว่าจะแยกสับปะรดออกมาจากแกน ตัดหัว ตัดหัวตัดท้ายนะ แต่นี่เราตัดท้ายไปแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยไอ้แกนเนี่ยตรงกับแกนเหล็กเนี่ยนี่ควันของมันนะควันของมันแต่ตรงกับแกนเหล็กเป็นอุปกรณ์ ตรงลงไปเลย กดลงไป แล้วหมุนนิดนึง นะตั้งให้ไอ้ตัวแกนเนี่ยตรง นะตรงระดับตรง แล้วก็หมุนลงไป นะฮะนี่ฮะ ถ้าคิดว่า ได้แล้ว เราก็ดึงออกมาค่อยๆดึงออกมาหมุนด้วยดึงออกมา นี่ก็จะได้อุปกรณ์ตัดสับปะรดอันนี้ลูกเล็กนะนี่ลูกเล็ก โอเค เสร็จแล้วแยก ตัวจับออก นี่ ออกมาเป็นชิ้น นี่ เราก็สามารถทำยังไงก็ได้เราพลิกแพลงได้นะ แล้วก็คว่ำลง นี่ก็คว่ำลง สมมติว่าเป็นจานนะฮะนี่อยู่ในจาน เราก็จัดจานเลย ออกมาเป็นชิ้นกินได้เลย ดูแล้วกดไลค์กดแชร์อุปกรณ์ตัวนี้นะฮะ เราขายอยู่ที่ ราคา100 บาท100 บาทไม่รวมค่าจัดส่งนะครับค่าจัดส่งต่างหาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับวันนี้สวัสดีครับ